สวัสดีครับ กลุ่มของเราจะนำเสนอหัวข้อ การตรวจจับ Deepfake โดยใช้หลักการทางสถิติ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในยุคปัจจุบัน Deepfake คือการสร้างวิดีโอหรือเสียงปลอมที่สมจริงมาก ทำให้คนส่วนใหญ่หลงเชื่อได้ งานนี้เราจะเชื่อมโยงกับวิชาสถิติที่เรียนในปี สอง เทอม หนึ่ง และการประยุกต์ใช้ในวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
Deepfake คือเทคนิคที่ใช้ เอ ไอ และ Machine Learning โดยเฉพาะ Deep Learning เพื่อสร้างหรือตัดต่อวิดีโอให้เหมือนคนจริง เช่น ทำให้คนพูดหรือทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ความสมจริงนี้เองทำให้ Deepfake ถูกมองว่าเป็นภัยไซเบอร์ที่น่ากังวล การตรวจจับ Deepfake ไม่ได้อาศัย เอ ไอ อย่างเดียว แต่ต้องใช้หลักการสถิติเพื่อวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างคลิปจริงกับปลอม เช่น การสุ่มตัวอย่างเฟรมจากวิดีโอ แล้วตรวจสอบรูปแบบการกระจายข้อมูล ถ้าข้อมูลมีความผิดปกติทางสถิติ ก็สามารถบ่งชี้ว่าเป็น Deepfake ได้ หนึ่งในวิธีที่ใช้กันมากคือ anomaly detection หรือการหาความผิดปกติ เช่น การตรวจสอบการกระพริบตา คนจริงจะกระพริบตาเฉลี่ยทุกๆ สองถึงสิบ วินาที แต่ใน Deepfake บางครั้งตาไม่กระพริบเลย หรือกระพริบถี่ผิดปกติ เราใช้การวิเคราะห์เชิงสถิติ เพื่อหาค่าที่ผิดปกตินี้ เมื่อเราสร้างโมเดลตรวจจับ Deepfake แล้ว เราต้องใช้ตัวชี้วัดทางสถิติมาประเมินผล เช่น Accuracy ความถูกต้องโดยรวม Precision ความแม่นยำในการตรวจจับ Deepfake ว่าที่บอกว่าปลอม จริง ๆ แล้วปลอม Recall ความสามารถในการตรวจจับ Deepfake ได้ครบถ้วน เอฟ วัน Score ค่าที่รวม Precision และ Recall เข้าด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราวัดคุณภาพของระบบได้จริง ในงานวิจัยบางชิ้น ใช้การทดสอบสมมุติฐาน Hypothesis Testing เช่น ตั้งสมมุติฐานว่า คลิปนี้เป็นของจริง จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ทางสถิติ หากผลลัพธ์มีความน่าจะเป็นต่ำกว่าค่าที่กำหนด เช่น p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็มีเหตุผลมากพอที่จะบอกว่าคลิปนั้นเป็น deepfake ครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายวิชาที่เราเรียน เช่น สถิติและความน่าจะเป็น ใช้ตรวจจับความผิดปกติ อัลกอริทึมช่วยให้การตรวจจับเร็วขึ้น เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ใช้ในการส่งและตรวจสอบข้อมูลจริงกับปลอม ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ใช้ประมวลผลโมเดล เอ ไอ ดังนั้น Deepfake ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังเรียนโดยตรงครับ มีงานวิจัยที่ใช้วิธีการง่ายๆ แต่ได้ผล เช่น การนับการกระพริบตาในวิดีโอ หากค่าเฉลี่ยการกระพริบไม่ใกล้เคียงกับคนจริง ก็อาจเป็น Deepfake อีกตัวอย่างคือ การวิเคราะห์ Micro Expression หรือการขยับกล้ามเนื้อใบหน้าเล็กๆ ที่ Deepfake มักทำได้ไม่สมบูรณ์ สรุปแล้ว Deepfake เป็นภัยอันตรายในยุคดิจิทัล แต่ด้วยความรู้ทางสถิติและวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เราสามารถสร้างเครื่องมือที่ช่วยตรวจจับและลดความเสี่ยงจากมันได้ ดังนั้น สิ่งที่เราเรียนในวันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ใช้แก้ปัญหาในโลกจริงได้